เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าเห็นผู้ชายเปลือยกาย ทำนายว่าในระยะนี้คุณจะพบเจอกับปัญหาต่างๆที่จะทำให้คุณเครียดหรือทุกข์เอามากๆ จะพบกับความเดือดร้อนเสียเงินเสียทอง หรือมีหนี้แบบไม่รู้ตัว ในช่วงนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพที่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเอาง่ายๆ ความรักคนโสดในช่วงนี้คุณอาจจะเจอเนื้อคู่ที่มีอายุน้อยกว่าเข้ามาชอบและขายขนมจีบคุณ คนมีคู่ในระยะนี้ต้องหมั่นเช็คความสัมพันธ์คู่ของตัวเองให้ดี ว่ายังรักกันดีอยู่ใช่ไหม เพราะคู่ของคุณจะเนื้อหอมมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ ระวังได้แต่อย่าให้เกินความพอดี จนสร้างปัญหาในชีวิตรักให้ต้องวุ่นวายจากความหึงหวงที่มากจนเกินไป ดวงการเงินการงานช่วงนี้การเงินของคุณไม่ดีนัก มีรายจ่ายมากกว่ารายรับ เพราะฉะนั้นคิดจะใช้จ่ายอะไรต้องคิดดีๆให้รอบคอบจะได้ไม่ช็อต ส่วนเรื่องการงานคนที่ทำงานประจำไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง งานที่ทำจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ไม่มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษ เลขมงคลให้โชค 16 19 และ 169
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ